ท่ากระดานเมืองเก่า อู่ทองยุครุ่งเรือง ฤาษีตาไฟเรืองฤทธิ์เนรมิตพระปฏิมา เนื้อตะกั่วทรงคุณค่าปางมารวิชัย ฝังกรุลั่นทมในถ้ำ เลิศล้ำผ่านหกร้อยปี เกศบิดตาแดง ทิ่มแทงไม่เข้านานปี ฉายานี้ขุนศึกแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนั้นคือพระท่ากระดานนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีนะครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ เริ่มต้นด้วยบทกลอนนะครับ ผมแต่งเองนะครับ <laughs> ผมแต่งเองนะครับพี่ๆมาสรรเสริญพระท่ากระดานที่ผมศรัทธา และวันนี้นะครับ วันนี้เป็นอ่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะนำพระท่ากระดานวัดต้นลำไยมาเล่าให้ฟังนะครับ วันก่อนที่ผมทำคลิปนะครับ ก็คือว่าปิดไปแล้วนะครับ พี่ๆปิดไปแล้วนะครับ องค์นี้ได้มาใหม่ ก็เลยจะนำมาออกคลิปให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ องค์ที่ผมโพสต์ล่าสุดในคลิปนั้นปิดไปแล้วมีพี่ตำรวจใจดีจากอุทัยธานี นิมนต์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยอ่าได้มาใหม่นะครับ ผมก็ได้มาใหม่ ผมก็เลยจะนำมาออกคลิปชี้ตำหนินะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถือว่าได้มาฟังก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไย เพราะว่ามีหอดเสียงง่วด้วยบานนี้ <laughs> โอ้ยเนาะนะครับ เพราะว่าอ่านี้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบมวลสารที่นำมาปั๊มเนี่ยก็คือว่าเป็นตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมนะครับ ที่มีความเชื่อว่าพระฤาษีตาไฟผู้ให้กำเนิดพระท่ากระดานนั้นได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับ แล้วก็รอการหล่อหลอม แต่ก็อาจจะมีเหตุอันที่ท่านยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็กลายเป็นพระที่ฝังอยู่ในกรุแล้วก็เป็นเนื้อหามวลสารที่อยู่ในถ้ำจนเกิดคราบสนิมขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะไม่ขอเอ่ยประวัติเนาะเพราะว่าได้พูดแล้วพี่ๆน่าจะรู้รับทราบนะครับ สนิมที่นี่คือคราบกุคราบไขที่คราบไขที่ขึ้นนะครับพี่ๆนะครับ ขึ้นคุมพระแล้วก็ได้ตะกั่วเก่านี้ปั๊มลงมา ส่วนเส้นเส้นสีแดงๆนี้เนี่ยก็คือเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ กล่องกำมะหยี่นั่นเป็นเส้นแดงๆผมคือได้มาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้มาแต่งเติมหรือมาอ่าไม่ไม่ได้มาเสริมสวยนะครับ ก็คือมาอย่างไรไปอย่างนั้นเลยนะครับพี่ๆอ่าดูครับดู อันนี้ดูดูจมูกนะครับพี่ๆจมูกยังโด่งนะครับ ใช่ไหมครับพี่ๆดูเนื้อความเก่าของตะกั่วแล้วก็คราบสนิมคราบไขต่างๆนะครับนะครับ ดูนะครับพี่ๆเดี๋ยวว่างๆผมจะไปหาหมออยู่นะครับ มือผมสั่นนะครับ <laughs> นะครับเออนะครับ อันนี้คือแผ่นทองที่แปะนะครับ เอกลักษณ์ของวัดต้นลำไยก็จะมีแผ่นทองที่แปะก็จะเป็นแผ่นทองที่อ่าได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ หรือกรมอ่าหรือสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์วัดบวร ซึ่งท่านก็เป็นคนกาญจนบุรีนะครับ เพียบพร้อมด้วยพุทธศิลป์แล้วก็ด้วยมวลสาร นี่คือคราบกรุนะครับ เดือยต้องมีเดือยบล็อกแรกหลังทุบนะครับ มีลักษณะนี้ด้านฐานพระนะครับ พี่ๆดูคราบครับคราบกรุที่ติดติดมาจากพระนะครับ นี่นะครับ โอ้ยนะครับ ทุนผมก็หลักร้อยนะครับ ผมถ่ายนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ พี่ๆเอาเป็นว่าพระองค์นี้ <laughs> สวยนะครับ พี่ๆน่าดูนะครับ ดูเต็มๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังทุบก็คือจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ตะปุ่มตะป่ำองค์นี้ก็จะมีคราบสนิมแดงขึ้นเต็มเลยนะครับ อ่า คือเป็นสนิมสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะมีคราบที่เกาะนะครับ เดี๋ยวพี่ๆดูนะครับ พี่ๆดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็นี่ครับ คือเป็นคราบที่ขึ้นคุมเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็พอปั๊มออกมามันก็เลยติดติดเนื้อตะกั่วออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคราบกรุเนาะ ถ้ามองไกลๆเผินๆเนี่ยนะครับ ถ้ามองไกลๆเนี่ยนึกว่าเป็นพระกรุเลยนะครับ คือมันมีคราบที่ติดขึ้นมานะครับ พี่ๆดูนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยหลังจากที่ผมทำคลิปไว้หลายคลิปก็มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจนะครับ ก็เข้ามาเช่าบูชากันก็มากมาย ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยที่ให้ความไว้วางใจผมนะครับ นี่นะครับพี่ๆสวยนะครับ เป็นพระอ่าเป็นพระที่มีฤทธิ์นะครับ ถึงแม้จะเป็นพระรุ่นใหม่แต่สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นสมัยนั้น ตามที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วคลิปก่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นพระเป็นพิมพ์ทรงที่เป็นมวลสารเก่าที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวแหละ เพราะว่าเกจิคณาจารย์ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็นำมาล้อพิมพ์นะครับนำมาล้อพิมพ์แล้วก็ทำเป็นพระท่ากระดานออกมา ก็มากมายหลายเกจิคณาจารย์ ก็มีความเชื่อว่าเป็นพระที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวเนื่องจากมวลสารเนี่ยได้รับการปลุกเสกไว้แล้วนะครับพี่ๆนะครับนี่นะครับพี่ๆมาพร้อมกับกล่องเดิมนะครับนี่ครับลักษณะนี้นะครับพี่นะครับนี่ก็เก่าไปตามอายุนะครับ เจ้าของเก่าสงสัยเขาเก็บตากแดดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะมันเหลืองเลยนะครับ กรอบไปเลยนะครับพี่ๆนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับอ่าโอเคนะครับพี่ๆผมให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้ ถ้าชอบพี่ๆก็ทักกันเข้ามานะครับ ตามช่องทางที่ผมจะฝากไว้ให้ติดต่อกันเข้ามานะครับ ทั้ง ไลน์ ทั้งเฟซผมก็โพสต์ลงเฟซบ่อยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านก็ทักเข้ามาคุยกันใน Facebook ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันด้วย ก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับพี่ๆวันนี้นำมาให้ชมหนึ่งองค์ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมีแบบเป็นชุดกล่องมาให้ดูด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆชอบก็ค่อยๆพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ